สลามัตดาตัง บรูไน ดารุสซาลาม มีเมืองหลวงชื่อบันดาเสรีเบกาวัน
ได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ เป็นเรื่องดีที่มีมานาน
ภาษาทางการ มาเล
กาลเวลาทำให้เลือนไป
หรือ บาฮาซา มาลายู
ถึงเวลาต้องรีบกันใหม่
มีประชากรประมาณสามแสนเก้าหมื่น คนประชากรเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เมื่อคริสตศตวรรษที่หก
นับถือศาสนาอิสลาม
ได้มีอาณาจักรบรูไน
ที่เหลือเป็นพุทธคริสต์
ซึ่งชาวจีนเรียกว่าปูนี
และฮินดู ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซิมปอหรือ
ที่เกาะบอร์เนียวอันยิ่งใหญ่
ซ่านชวา มีให้เห็นอย่างแพร่หลายในงานศิลปะรวมถึงธนบัตร
จีนมุ่งไป
สกุลเงิน บรูไนดอลลาร์ มีมูลค่าเท่ากับเงินดอลลาร์สิงคโปร์และสามารถใช้แทนกันได้
หรูหราและรุ่งเรือง พระราชาเป็นชาวพุทธ แต่งพระองค์ด้วยชุดผ้าไหม
ธงชาติบรูไนเป็นธงพื้นสีเหลืองอันเป็นสัญลักษณ์ของรัฐสุลต่านบรูไน
ผ้าฝ้ายมีลวดลายดอกไม้
ซึ่งบรูไนยังมีข้อห้ามไม่ให้คนทั่วไปใช้สีเหลือง
ประดับกายด้วยไข่มุกงาม ประทับอยู่บนบัลลังก์ทองพระราชา
เนื่องจากเป็นสีของสุลต่านตรงกลางธงมีตราแผ่นดินของบรูไน ต่อมาได้เพิ่มแถบสีคาดสีขาวดำลงบนธงเพื่อให้เกิดความแตกต่างจากธงอื่น
แต่งตัวสวยมีค่ากันฝุ่น ถือพัดขนนกยูงงามสง่า
และได้เพิ่มรูปตราแผ่นดินลงบนกลางธง
แวดล้อมพระราชาองค์นั้น
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเก้าดังลักษณะที่ปรากฏในปัจจุบันนี้
เมื่อครั้งเสด็จออกจากวัง ทรงรถมาที่แลกด้วยช้าง ประดับด้วยขนนกและผ้าไหม